เมื่อกี้ที่พี่มีพูดถึงเรื่องการ import export ไฟล์ของ DraftSight เนี่ย
อืม
สามารถที่จะเปิดไฟล์นามสกุลอะไรได้บ้างนะคะ
อ่าจริงๆแล้วตัว DraftSight เอง import ไฟล์ได้ค่อนข้างเยอะมาก
อืม
นะครับ แต่ต้องบอกงี้ครับน้องเอิญก็คือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ทางลูกค้าเนี่ยจะใช้ไฟล์กันอยู่สอง type นะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเป็นไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี แล้วก็ ดี เอ็กซ์ เอฟ
อ่า
อ่าอันนี้เป็นสองไฟล์ type ยอดฮิตเลยนะครับ
ค่ะ แล้วสามารถที่จะเปิดเวอร์ชันไหนได้บ้างอะคะ
อ่าเปิดได้แทบทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ถ้าคุณใช้ตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ
อืม
เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แม้ว่าไฟล์จะเป็นเวอร์ชันเก่าแค่ไหนนะครับ คุณก็สามารถที่จะ Open ไฟล์พวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของตัว DraftSight อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเวลาคุณทำไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี แล้วก็ ดี เอ็กซ์ เอฟ เนี่ยนะครับ ในส่วนของการ Export นะครับ เขาสามารถที่จะ Export เวอร์ชันต่างๆนะครับเซฟลดเวอร์ชันถ้าพูดกันเป็นภาษาเป็นภาษาบ้านๆนะครับ ก็คือเป็นการเซฟลดเวอร์ชันนะครับ
ค่ะ
สามารถเซฟลดเวอร์ชันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เวอร์ชันที่เก่าที่สุดนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชัน อาร์ ยี่สิบ นะครับ เซฟได้ถึงเวอร์ชัน
อืม
อาร์ ยี่สิบ เลย
ค่ะ
นะครับ